วิทยาการคำนวณ หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์กับการดำเนินชีวิตเนี่ย มีอะไรบ้าง หลักๆนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 หัวข้อด้วยกันก็คือการพัฒนาซอฟต์แวร์ โครงสร้างและการควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ การสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ การนำไปใช้งานทางด้านกราฟิกและมัลติมีเดีย การประยุกต์ใช้งานอย่างชาญฉลาด แล้วก็การคำนวณและการประยุกต์ใช้งานระดับสูง ถ้าพูดถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ หัวข้อแรกของเราก็คือ การเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ ภาษาต่างๆที่เราอาจจะรู้จักกันมาแล้วอย่างเช่นโปรแกรมภาษา C โปรแกรมภาษา Java แล้วก็ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ก็คือภาษา Python ที่เขาว่าใช้งานง่าย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ การเขียนโปรแกรมฐานข้อมูลจำพวก SQL MySQL ต่างๆ หรือการนำโปรแกรมภาษาเหล่านั้นน่ะมาพัฒนาเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ตรงนี้นักเรียนพอจะแยกออกไหมครับว่าเว็บแอปพลิเคชันคืออะไร ต่างกับเว็บธรรมดาอย่างไร ถ้าเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ความหมายของมันก็คือ เป็นการพัฒนา เว็บขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้มันตรงกับเป้าหมายนะและลักษณะของการทำเว็บเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ออนไลน์แบบเรียลไทม์นะครับ จะมีการปรับปรุงข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ถ้าในทางวิศวกรรมเนี่ยเขาก็จะเรียกทับศัพท์ว่าเว็บแอปพลิเคชัน แต่ว่าจะเป็นการใช้งานทั้งแบบอินเทอร์เน็ตและอินทราเน็ตนะครับ เว็บแอปพลิเคชันจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมในส่วนของ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์ปลายทาง นะ จะประมวลผลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลย ซึ่งตรงนี้จะเป็นความต่างของการที่จะเป็นพวกเกมออนไลน์ ถ้าเกมออนไลน์ไหนที่สามารถเปิดเว็บแล้วเล่นได้เลย อันนั้นถือว่าเป็นเว็บแอปพลิเคชัน แต่ถ้าเกมที่ต้องดาวน์โหลดและติดตั้งลงในเครื่องคอมของเราก่อน หรือในมือถือก่อน อย่างนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชัน ไม่ใช่เว็บแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ต้องแยกให้ออกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหลักๆในการพัฒนาหัวข้อที่1นะครับ ซึ่งการพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีระบบ หรือบางคนเขาก็จะเรียกว่าวัฏจักรการพัฒนาของระบบ มีอยู่ 6 หัวข้อหลักๆด้วยกันก็คือ 1. การวางแผน 2. การวิเคราะห์ความต้องการ 3. การออกแบบ 4. การพัฒนาระบบ 5. การติดตั้งระบบ แล้วก็สุดท้ายคือการซ่อมบำรุง ซึ่งไอการซ่อมบำรุงเนี่ยแหละครับ บางทีมันอาจจะต้องกลับมาวางแผนใหม่ นะเพื่อให้มันสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ออกแบบใหม่ได้ นะเพื่อให้มันสามารถใช้งานแล้วมันเกิดการพัฒนาจริงๆ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยเรียกว่าระบบหรือวัฏจักรในการพัฒนาระบบนั่นเอง นะครับ ส่วนต่อไปส่วนที่2นะครับก็คือโครงสร้างและการควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งการที่เราจะพัฒนาในส่วนของวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือวิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับเราก็จะต้องรู้จักในส่วนของการทำงานของคอมพิวเตอร์ด้วย เราเคยเรียนมาแล้วแหละ 3 ส่วนหลักๆ ก็คือหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล หน่วยแสดงผล แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงครับ หน่วยรับข้อมูลไม่ใช่แค่เมาส์กับคีย์บอร์ดแล้วนะ ตอนนี้หน่วยรับข้อมูลเนี่ยมันสั่งงานด้วยท่าทางด้วยรูปภาพได้ ใช่ไหม เราสามารถยกมือแล้วก็สั่งให้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ของเราเนี่ยถ่ายรูปได้ด้วย เราสามารถพูดแล้วก็สั่งงานระบบคอมพิวเตอร์ได้ พูดในโทรศัพท์มือถือแล้วไปควบคุมอุปกรณ์ที่อยู่ระยะไกลๆก็ได้ นะ การประมวลผลข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ มีหน่วยไมโครโปรเซสเซอร์พัฒนาแข่งกันมากมาย ส่วนสุดท้ายคือส่วนของการแสดงผลข้อมูล ไม่ใช่เฉพาะจอภาพทำงานแสดงผลอย่างเดียว เดี๋ยวนี้จอภาพเป็นไงครับ เป็น Input ในตัว touch screen ได้ แม้แสดงผลได้ในเวลาเดียวกันนะอันนี้ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าถ้าเราจะพัฒนาระบบเนี่ยมันมี 3 ส่วนหลักๆ ตรงนี้แต่ว่า อะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีแล้วเราจะพัฒนาต่อยังไง ก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน เพราะว่า คำว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราใช้กับอุปกรณ์เทคโนโลยีแทบจะทั้งหมดเลย เพราะนั้นการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเป็นในหลักสูตรของวิศวกรรมนะครับ อาจจะเป็น เตรียมวิศวะหรือหลักสูตร AI ของโรงเรียนเนี่ย นะตามภาพเนี่ยที่เขาเขียน OSI model หรือ TCP/IP model เนี่ยอาจจะต้องลงรายละเอียดลึกนิดนึง แต่สำหรับวิทยาการคำนวณเนี่ยก็ให้ดูระบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็น OSI model มันจะมี 7 layer อะไรบ้าง ถ้าเป็น TCP/IP เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 layer ที่ทำงานคร่อมกันอยู่ระหว่าง OSI กับ TCP/IP เนี่ยนะครับเราก็เรียนรู้พอให้ทราบว่าอ๋อหลักๆ แล้วมันทำงานประมาณนี้ เราคงไม่ได้ลงรายละเอียดในทุกๆตัวนะครับ ต่อไปในส่วนที่ 4 การนำไปใช้งานทางด้านกราฟิก และก็มัลติมีเดีย ซึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมมากในตอนนี้ก็คือพวก Image Processing Image Processing ก็คือเอาภาพถ่ายนี่แหละครับไปประมวลผลจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็ตามอย่างที่เราเห็นเนี่ย ใน Facebook เยอะๆนะครับ เราถ่ายรูปไว้ที่ไหนก็ตาม หรือเพื่อนเราถ่ายรูปติดหน้าเราไปด้วย มันสามารถแยกแยะได้ว่าอาจจะเป็นคุณหรือเปล่า แล้วก็แจ้งมาที่ Facebook เราเห็นไหมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น หรือในองค์กรใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เขาใช้ Image Processing หรือ Face Detect นะครับ ในการบอกว่า พนักงานที่เดินเข้ามาในบริษัทในองค์กรเนี่ย กำลังอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียอยู่ เอาไปประเมินบุคลิกลักษณะของพนักงานได้นะ ไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ ในภาพตัวอย่างนี้ก็แค่ Face Detect แล้วก็ประมาณอายุนะ แต่ในการทำงานจริงในระบบองค์กรใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเขา Face Detect เพื่อดูอารมณ์ของพนักงานเพื่อปรับปรุงการทำงานด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนที่ 5 ก็คือ ส่วนของการประยุกต์ใช้งานอย่างชาญฉลาด พอมันมีคำว่าชาญฉลาดเนี่ยเขาก็อ้างไปถึงคำว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ ก็คือสามารถทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคิดหรือตัดสินใจได้มากกว่าการทำงานแบบอัตโนมัติ ใกล้เคียงกับความคิดของมนุษย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างในตัวอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นการดูแล ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ โดยการที่มีลักษณะคล้ายๆกับหุ่นยนต์มารับข้อมูลไป แต่ในภาพนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบ ไม่ใช่ฮิวแมนนอยนะครับ เป็นลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์ก็จริง แต่ว่าอาจจะใช้ล้อในการเคลื่อนที่ รับข้อมูลโดยการฟังเสียงง่ายๆ หรือว่าการสัมผัสที่หน้าจอเห็นไหมฮะ เพื่อให้รับข้อมูลจาก ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุอาจจะเดินเหินลำบากก็สั่งงานลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นฮิวแมนนอยเนี่ย จะลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่านี้คือเดินสองขาได้ ขยับแขนขยับมือพูดได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้งานในรูปแบบที่ 5 ตรงนี้ ในส่วนของ การประยุกต์การใช้งานแบบที่ 6 คือการคำนวณและการใช้งานแบบระดับสูงเลย ซึ่งก็จะเอาไว้ใช้ในการ ประมวลผลช่วยมนุษย์ อะไรก็ตามที่เราจะต้องสั่งงานคอมพิวเตอร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยยังไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็ใช้คอมพิวเตอร์ ประมวลผลเองเลย นะครับ ถ้าเราจะเห็นในเขาเรียกว่าหนังไซไฟแล้วกันเนาะยังไม่มีในการใช้งานจริงแบบ 100% นะอย่างเช่นเราสามารถ ประมวลผลวิเคราะห์ การเปลี่ยนแปลงของโรคต่างๆของร่างกายต่างๆนะแต่อย่างตอนนี้ในหลายๆประเทศที่มีการวิเคราะห์ผลของโรคระบาดโควิด -19 เห็นไหมครับเขาก็เอามาช่วยในการประมวลผลว่าเราไม่ต้องไปทดลองกับสัตว์ทดลองหรือว่าผู้ป่วยจริงๆเขาเอาแค่ตัวอย่างของไวรัสที่อยู่ในร่างกายเนี่ยแล้วก็ป้อนข้อมูลใส่ในคอมพิวเตอร์แล้วให้มันประมวลผลเลยว่า อีกกี่วัน นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง 14 วันมันจะกลายไปเป็นไวรัสโควิดไหมนะ เป็นโคโรนาไวรัสไหมอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาทำได้จริงๆแล้ว แต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบในหนังไซไฟต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานระดับสูงเป็นตัวอย่างหนึ่ง ต่อไปหัวข้อใหญ่หัวข้อต่อมานะครับ สื่อดิจิตัลกับการดำเนินชีวิต สื่อดิจิตอลเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าแน่นอนมันก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการทำงานด้วย ค่าของ0และ1 ข้อดีก็คือความผิดพลาดมันจะน้อยกว่าอนาล็อก อนาล็อกคือสัญญาณที่เป็นรูปคลื่นนะฮะ รูป curve รูปพาราโบลาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาณตามตัวแปรต่างๆเยอะมาก การพูดไมโครโฟน การออกเสียงของเราเนี่ยนะครับ เสียงมันจะเป็นคลื่นสัญญาณ นะ แต่พอเข้าไปในระบบไมโครโฟน ในระบบประมวลผลที่เป็นดิจิตอลเนี่ย มันก็จะมีความชัดความคงที่มากขึ้นนะ นักร้องเวลาร้องเพลงเราสามารถแยกเสียงดนตรี แยกเสียงนักร้อง แยกเสียงซ้ายขวาได้ อันนั้นก็คือข้อดีของดิจิตอลแหละนะครับ ซึ่งดิจิตอลมันเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายนะครับ มีประโยชน์กับการดำเนินชีวิตมากมาย ก็มีเรื่องของคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง ในส่วนต่อไปก็เป็นองค์ประกอบของสื่อดิจิตอล องค์ประกอบของสื่อดิจิตอลหลักๆ ก็คือจะมีข้อความ มีเสียง มีภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และวิดีโอ ข้อความคือตัวหนังสือแน่นอน เสียงก็คือเสียงเอฟเฟกต์ เสียงพูด เสียง sound ต่างๆ นะครับ ภาพนิ่งก็คือภาพถ่าย เอ๊ะ แล้วภาพเคลื่อนไหวเนี่ย ยังไม่ใช่วิดีโอมันคืออะไร ภาพเคลื่อนไหวก็คือการนำภาพนิ่งมาซ้อนๆกัน หรือที่เราเรียกว่าภาพแอนิเมชัน ภาพ GIF ทั้งหลายนะครับ ส่วนวิดีโอก็คือรวมตั้งแต่ 1 2 3 4 นะครับ ทั้งข้อความ ทั้งเสียง ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวเนี่ย เอามารวมกัน เพราะนั้นวิดีโอก็จะเป็นสื่อที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้ ต่อไปเป็นประเภทของสื่อดิจิตัลนะครับ มีอยู่ 6 ประเภทด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือเว็บไซต์ อันนี้เรารู้จักอยู่แล้ว เว็บไซต์สามารถสืบค้นค้นหาข้อมูลอะไรต่างๆได้ แล้วก็ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนที่2เนี่ย CD หรือ DVD ซึ่ง ในหนังสือเขาก็ยังเป็น CD DVD อยู่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเป็นพวกแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับ เป็นพวกฮาร์ดดิสก์แบบ external เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ solid state เป็นการบันทึกข้อมูลแบบไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ส่วนที่ 3 ก็เป็นโทรทัศน์ดิจิตอลก็คือโทรทัศน์ที่ถ่ายภาพแบบดิจิตอล ส่งสัญญาณแบบดิจิตอลมีความละเอียดมีความคมชัดสูงกว่าระบบอนาล็อกนั่นเอง ส่วนที่ 4 ก็คือวิทยุดิจิตอลตรงนี้ก็จะสามารถส่งคลื่นนะครับของเสียงและอาจจะมีภาพด้วยนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าความถี่วิทยุนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะเสียงแล้วนะ ก็จะเป็นวิทยุดิจิตอลแล้ว ส่วนที่ 5 ก็คือพอดแคสต์พอดแคสต์ก็คือการ เขาเรียกว่า ถ่ายทอดวิดีโอผ่านอินเทอร์เน็ตนะเหมือนที่เราดู YouTube นะดู Facebook Live ทั้งหลายนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือโปรแกรมประยุกต์ โปรแกรมประยุกต์ก็อย่างเช่นสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานกับพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ต นะครับก็มีประโยชน์มากมายหลากหลายตรงนี้เยอะมากๆ ก็ยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน มาดูประโยชน์นะครับ ย่อมาให้ 4 หัวข้อหลักๆ ก็คืออันที่ 1 เลยประโยชน์ของสื่อดิจิตอลคือ เราสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อหาได้ตลอดเวลา ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรเนื่องจากมันเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ 2 คือการแสดงเนื้อหาในลักษณะของภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ เราทำวิดีโอเอาไว้ เราสามารถเอาลิงก์วิดีโอมาแปะในเว็บไซต์ก็ได้ เราทำ PowerPoint เราทำตัวหนังสือรูปภาพข้อความต่างๆเนี่ยสามารถคลิกเชื่อมโยงกันได้หมดเลย ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะครับ อันที่ 3 ลดค่าใช้จ่ายในการสั่งพิมพ์แน่นอน อะไรที่เป็นดิจิตอลก็จะ ลงทุนสูงในครั้งแรกนะครับ แต่เวลานำเสนอต่างๆ มันก็ลดค่าใช้จ่ายในการสั่งพิมพ์กระดาษแล้วนะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือเรามีโอกาสนำเสนอได้ง่ายขึ้น สังเกตว่า สมัยก่อนเนี่ยจะมีช่องโทรทัศน์เห็นไหมครับ เจ้าของช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 เดี๋ยวนี้เรามีสื่อดิจิตอลแล้ว เรามียูทูบเบอร์แล้ว เรามี Facebook ที่เป็นแฟนเพจแล้ว เราสามารถเป็นเจ้าของช่องด้วยตนเองได้ ซึ่งมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการนำเสนอได้ง่ายขึ้น มีคนกดติดตามได้ มีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ นี่คือการเพิ่มโอกาสในการนำเสนอเนี่ยนั่นเอง ต่อไปนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิต ในสังคมเครือข่ายหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีทางด้านภาษาในการทำงานต่างๆ มากมาย ซึ่งก็ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ไปแล้ว แต่ไอ้สิ่งจำเป็นที่ว่าเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเอาข้อดีก่อนอย่างเช่น เรามีสังคมที่เราสามารถพูดคุยกันได้มากขึ้น เราอยู่กันคนละที่เราก็ติดต่อสื่อสารกันได้ เราอยู่กันต่างประเทศอยู่คนละซีกโลกเราก็พูดคุยกันได้ แต่ผลเสียก็คือเป็นไงครับ เวลาที่เรามีข้อมูลอยู่ในระบบเยอะๆนะเราก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าโจรกรรมข้อมูลกันได้ ถ้าเป็นข้อมูลที่สำคัญ หรือแม้กระทั่งการสื่อสารที่อาจจะ เขาเรียกว่าตั้งใจที่จะทำให้เกิดผลเสียทางด้านการพูดคุย ในการใช้งานของโซเชียลมีเดีย การบูลลี่ต่างๆ เห็นไหมครับ อย่างที่มีข่าวเนี่ย ดาราหรือว่า คนที่มีชื่อเสียงเนี่ย รับไม่ได้กับการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในด้านของการแสดงการใช้ชีวิตส่วนตัว จนทำให้สุดท้ายเกิดการฆ่าตัวตาย ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่ ไปพูดไปต่อว่ากัน ซึ่งเขาอินกับโลกที่เป็นโลกโซเชียลมาก ว่า มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจในการทำร้ายตัวเอง นะฆ่าตัวตายต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อเสีย ก็ต้องอยู่ที่การ เขาเรียกว่าวิจารณญาณ ความชาญฉลาดในการใช้งานโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ บทบาทของเทคโนโลยีต่อการดำรงชีวิตเรามีอะไรบ้างนะครับ 7 หัวข้อหลักๆ ตรงนี้เดี๋ยวครูอธิบายไป 1. ลดเวลาในการทำงานแน่นอน 2. ลดต้นทุนในการผลิต เพราะเราเลือกใช้เทคโนโลยีเนี่ยลงทุนสูงในครั้งแรก นะครับ 3. ช่วยในการสื่อสารเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าการสื่อสารมันเป็นไปได้ตั้งแต่อยู่ด้วยกันอยู่ห่างกันไม่มาก หรืออยู่กันคนละซีกโลกก็สามารถสื่อสารด้วยเทคโนโลยีได้ อันที่ 4 ช่วยให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่น เพราะว่าอะไรครับ เทคโนโลยีเนี่ยไม่บ่นไม่ขี้เกียจ ไม่มีมาทำงานสายนะครับ ตั้งเวลาไว้ก็ทำงานตามนั้น นะส่วนที่ 5 ช่วยในการตัดสินใจ บางครั้งเราใช้ข้อมูลในการสนับสนุนเนี่ยเราไปค้นหาจากตัวเทคโนโลยี ไปค้นหาจากคอมพิวเตอร์ เราก็มาช่วยในการประมวลผลและตัดสินใจได้นะครับ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น หลักๆเลยปัจจัย 5 ของเราเนี่ยพอมีเทคโนโลยีมาเป็นปัจจัยที่ 6 เนี่ยเทคโนโลยีมาช่วยสร้างปัจจัย 1 2 3 4 5 ให้เราได้นะครับ อันสุดท้ายก็คือสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ถ้าเกิดเรามีการแข่งขันอะไรก็ตาม นะใช้เทคโนโลยีช่วยอย่างนักกีฬาอย่างเงี้ยก็ต้องพึ่งศาสตร์ทางด้านสุขพลานามัยแล้ว พอมีเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยโอ้ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ในการแข่งขันมันดีขึ้น อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์ประมาณ 7 ข้อหลักๆนะที่ครูสรุปมาให้ตรงนี้ สุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายของบทที่ 1 และการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและการบริการ ซึ่งการใช้วิทยาการคำนวณในการพัฒนา แล้วก็มาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการเนี่ยเราสามารถใช้อยู่หลักๆด้วย 3 ข้อก็คือ 1. เทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดแวร์ เทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์ แล้วก็เทคโนโลยีทางด้านการจัดการของข้อมูล อย่างแรกเลยครับทางด้านฮาร์ดแวร์เราสามารถนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยตั้งแต่กระบวนการผลิตเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยเขาจับเวลาเลยนะครับว่ารถยนต์ 1 คันเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด กี่นาทีในการผลิตโดยใช้หุ่นยนต์นะ แล้วพอเขาได้คำนวณตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เขาก็ไปออกแบบเลยว่า ต้องการจะผลิตให้ได้วันละเท่าไหร่ ก็เพิ่มจำนวนหุ่นยนต์ในโรงงานเข้าไป เนี่ยสามารถควบคุมเลยว่าในเวลาเท่าเดิม สมมติรถยนต์ 1 คันเนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการผลิต เขาอยากให้ 1 วันผลิตได้ 1,000 คัน เขาก็เพิ่มชุดอุปกรณ์กับหุ่นยนต์เข้าไป แค่นี้นะครับ แต่มันก็ต้องแลกมากับการลงทุนที่สูงขึ้นนะครับ แต่มันสามารถควบคุมเวลาได้นะครับ อันที่ 2 เทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์ อันนี้แพร่หลายมากนะ ในวงการการศึกษาก็เหมือนกัน เราไม่ได้มีทุนสูงในการที่จะซื้อฮาร์ดแวร์มาผลิตแข่งกันเนี่ย เราก็แข่งในการทำซอฟต์แวร์นะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะ พออากาศสภาพอากาศเปลี่ยนแล้วก็มาควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านได้ แสดงผลผ่านหน้าจอมือถือควบคุมผ่านมือถือ เราอยู่ที่ที่หนึ่งไปควบคุมการทำงานของที่บ้านที่เป็น IoT ได้ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเทคโนโลยีทางด้านการจัดการข้อมูลนะ ใครที่มีข้อมูลอยู่ในมือมากๆ เขาก็จะเป็นมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีไปในตัว ยกตัวอย่างอย่างเช่น Google เห็นไหมครับ Google ขายข้อมูลนะครับ มีฐานะมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างดีเลย Facebook เห็นไหมครับ ทำ Facebook ออกมาให้เราใช้ฟรีนะ แต่เราก็กรอกข้อมูลให้กับ Facebook เหมือนกับเราเป็นพนักงานให้ Facebook อ่ะ กรอกข้อมูลให้เขาทุกวันทุกวัน เขาเอาข้อมูลนี้ไปทำการค้าได้นะ ตอนที่เราสมัครเนี่ยเราได้สังเกตเราได้อ่านไหมครับว่าข้อตกลงในการใช้ Facebook คืออะไร เขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไรได้บ้าง ข้อมูลไหนที่เขาไม่อนุญาตให้เอาไปทำ แต่สุดท้ายก็มีข่าวเห็นไหม เอาข้อมูลของเราไปขายโดยผิดข้อตกลงซะเองอะนะ สุดท้ายก็ไปขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็น่าจะแพ้คดีความนะครับ ว่าต้องจ่ายค่าเสียหายชดใช้ให้กับบริษัทที่เขาขอซื้อข้อมูลไปแล้ว Facebook เอาไปขายแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้แหละก็คือการพัฒนาข้อมูลนะครับ ในเรื่องของวิทยาการคำนวณทั้งหมด เนื้อหาของบทที่ 1 ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงจบวิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมกลับไปที่ Google Classroom แล้วก็ไปทดลองทำใบงานที่ 3 ที่ 4 ดูนะครับ ว่าเราได้เรียนได้ฟังกับคุณครูไปแล้วเนี่ยเข้าใจมากน้อยขนาดไหน ไปลองตอบคำถามลองเก็บคะแนนดู แล้วก็ถ้าเกิดครูพูดเร็วไปนักเรียนอาจจะพอสแล้วก็ย้อนกลับไปดูซ้ำได้ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าใจจริงๆ ก็ไปตั้งคอมเมนต์ถามใน Classroom ได้นะครับ เดี๋ยวถึงคาบเรียนครูก็จะมาตอบในครั้งถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ